ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับมื้อนี้มาเด้อกินข้าววันอาทิตย์ พอดี ฝนตกเนาะช่วงพายุ ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับมามากินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะ มาเด้อแซมไซ กินผัดหมี่โคราช มื้อนี้ผัดหมี่โคราชเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็มี ผัดกะเพราหมูกรอบ แล้วก็ผัดกะหล่ำ
หมูกรอบ
หมูกรอบ แล้วก็ผัดหมี่โคราชหมูกรอบโอ้วันนี้เสนอเมนูหมูกรอบครับ
หมูกรอบ
พี่น้องกินนำกันแซ่บๆ
แบบปะ
พอดี กินง่ายๆพี่น้อง วันหยุด บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
บรรยากาศน่านอนมากเลย
อืม ที่นอนไม่ได้แล้วเพิ่นเพิ่งตื่น
เอาญาติเอามือเด้อมื้อนี้ กินเส้น เริ่มต่ำมาหุงแล้วนะ
อืม แซ่บอืม
ไม่ได้ลงคลิปโดนพี่น้อง ไม่ค่อยมีเวลาเฮ็ด กับข้าวกิน
งานร้ายช่วง
ไม่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยเนาะ
อืม เลิกสองทุ่มทุกมื้อ
กลับมาก็ดึกแล้ว นี่มันนี่ระว่างพี่น้อง
เดี๋ยวเนาะพี่น้องจังหวัดใด น้ำท่วมอืม
น้ำท่วมบ่
เพราะว่าแถวโคราชเจอหนักเลยเนาะ
อืม น้ำท่วมอะไรก็
เขาใหญ่
เขาใหญ่เลย
อืม
บ่น่าเชื่อเลย บ่น่าเชื่อน้ำท่วมเขาใหญ่
เมื่อ ตอนสมัยที่มันท่วมกรุงเทพเนาะ มีหลายคนได้ว่าให้ไปซื้อบ้านอยู่เขาใหญ่เด้อ <laughs> ย่านน้ำท่วม
เปลี่ยนความคิดใหม่แล้ว
นี่คือความบ่แน่นอนของธรรมชาติ
อืม นี่มันนี่มืดไหมแล้ว ตกอีกแค่ก็เอิ้นพายุหยังบุ หลายพายุโพดพี่น้อง บ่รู้ว่าพายุหยังมาแหน่
เทิงไอ้เพจปลอมเพจแท้
อืม
จักชื่อจริงชื่อปลอมโอ้
จักอันใดก็บ่รู้ สับสนไปหมด
แต่ละชื่อ
มันแม่นบ่ ผู้ใดมาสั่งเฮ็ดเด้เนาะ ปาดมือข้อยสั่น
ข้าวกำลังสิได้น้ำ
เออ
มาก็มาหลายโพด
มันจะเป็นอันนั้นได้บ่เนี่ยเขา
เม็ดเน่า
เออระซาน่ะสวยเอิ้นระซา เขามันเน่าน่ะแหมพี่น้อง
กำลังจะออกรวงน้ำก็มาท่วม
อืม เขามันสิถอก
ข้าวบ่งาม
เขามันรีบเลย
ออกมาก็จะเป็นเม็ดลีบๆเนาะ
อืม เขาว่าเต็ม
ปีที่แล้ว เหลือกิน ข้าว ปีนี้พอกินบ่บาด
ปีนี้ว่าแรงว่าสิบ่ได้ คิดว่ามันสิแล้งแล้วนะเนาะ ตกมาบัดนี้
อืม แซ่บๆ ลองผัดหมี่มั้ง ผัดหมี่โคราช สูตรกูยบุรีรัมย์
อืม กินแล้วนอนต่อได้บ่เนี่ย
ปล่อยเดี๋ยวยุง อาบน้ำก่อนค่อยนอน ถ้า เครื่องบ่ถึงเราก็ปรุงเพิ่มได้นะพี่น้องเราผัดแล้ว
แต่คนโคราชเขาใส่ผัดอันนั้นใส่พริกผงเลย
ใส่ปลาผงบ่
อืม แต่ช่วยผัดมันกับผัดแบบนี้แหละ
สูตรไผสูตรมัน
ผัดหวานๆเนี่ย เด็กน้อยมัก
อืมข้าวเหนียวพอดี
บ่มักหวานบ่
อืม
ลูกชายกินแต่ผัดหมี่บ่กินข้าว
ผัดหมี่บ่มักหวาน แต่คนมันหวานมักอยู่
ว่าแนวใดวะ
ข่อยคือเบิ่งข่าวแต่ว่า
เมื่อคืนนอนบ่ได้เปิดพัดลมเลยเนาะ
บ่
หนาวอ่ะ
น่ะคนนั่งใกล้ๆก็ตัวใหญ่อะว่ะ ตัวใหญ่หรืออ้วน
อยากตำบักหุ่งเด้ มันเอาใส่น้ำหลายอย่างน้อยพอดีเลย
อืม อืม เอาแค่นี้พอเส้น เอาเส้นประมาณสามก้อนพอ เมื่อกี้จะก้อนฮะ
ห้าหก
อืม หาพวก
กินปวดเมื่อย แขนปวด
แซ่บแซ่บ
อิ่มแล้วพี่น้อง ท่านประธานยังไม่อิ่ม
อืม
กินน้ำสูตรที่หมูแล้ว
เผ็ด คำยังไง
งำ ว่าดีเด้เส้นมันบ่อันนี้เนาะเส้นมันแตกจากกันเนาะ มันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมันก็ติดกันเนาะ
เส้นจันทร์มันติดกันเลยเด้
อืม
ซื้อมาผัดน่ะกินบ่ได้เด้
ยอด โอเคพี่น้องอิ่มแล้ว ครับผมก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนกล่าวมาสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง